สิบสองตัวสุดท้ายแม่ พี่พัทริยารับสองสุ่ม B Bird หกแปดหกนะคะซันเซ็ตใครเอาพิมพ์ได้เลยตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
คุณเก็บอันไหนเก็บอันนี้หรอ
เอามาทุกอันเลย และ และ และขอแสดงความยินดีด้วย เพราะว่า น้องแก้มลดให้อีกห้าสิบบาทเอามา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทพอ ซันเซ็ตใครจะเอานะคะ บี หกแปดหก B Bird หกแปดหกเอามาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าสิบ บาท แบบไม่เช็ค ไปขอขอตัวอย่างไม่มี power puff girl ที่เป็นกล่องให้เขา สิภาพอืมมีไหม ส่วนต่อไปค่ะหมูค่ะ
หกร้อยแปดสิบหกหมดแล้ว
หมดครับ หมูครับ หมูอุดอุด หมูครับปุ๊ดปุ๊ด แปดร้อยห้าสิบบาทครับ หมูแปดร้อยห้าสิบบาทครับ B สามแปดเก้า B Bird สามแปดเก้านะคะหมูอุดอุดหรือใครอยากได้สีขาวตัวนี้ก็ได้นะ ถ้าใครอยากสี ฮะเฮ้ย B สามเก้าแปด
มือแม่ไปถอด
พี่เก่งจะกินหัวกระบาลหนูแล้วค่ะทุกคน
มือแม่ไปถอด
B สามเก้าแปดนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทมีใครอยากได้สีขาวไหมถ้าอยากได้สีขาวหนูทำรหัสให้แปดร้อยห้าสิบ กู้ V สองหนูให้เท่าไหร่นะพี่เก่งเช็คราคาอีกที เจ็ดเก้าห้า พันแบบ V สองพันหกห้าสิบค่ะแบบสุ่มแบบไม่ได้เช็ค มา คิมมอนผลไม้ค่ะ
มาอีกแล้วคิมอน คิมมอน
คิมมอนผลไม้ค่ะสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทรหัสคือ บี แปดศูนย์หก ค่ะ B Bird แปดศูนย์หก สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะ B Bird แปดศูนย์หก ค่ะ วันนี้ให้สี่ร้อยแปดสิบป่ะสี่ร้อยแปดสิบบาทค่ะ B Bird แปดศูนย์หก ค่ะคิมมอนผลไม้ คิมมอนผลไม้ค่ะ B Bird แปดศูนย์หกใครเอาพิมพ์ได้เลย B Bird แปดศูนย์หก
หาไม่ค่อยมีแล้วแบบเนี้ย ใช่ไหมมันเริ่มหายากเราไม่ค่อยเห็นแล้วเนี่ยเราไปเดินไม่ค่อยเห็นนะ
เนาะไม่ค่อยเห็น เห็นไหมที่จุ๋มยังรู้เลย
ใช่ เพราะว่าพี่ไปกับคุณหนูพี่ไม่ค่อยเห็นเลยไอเนี่ยคิมมอนเนี่ย ตามร้านไม่ค่อยมีแล้วนะคะน้อยมากที่เราจะไปเจอนะคะคิมมอนนะ นี่งานกลุ่มนี้เด็กน้อยเนาะใครมีลูกเล็กเนาะ
ความรักของหนูมาแล้ว
ใครมีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ
น่ารักจังขยันจังเลย
คิดถึงหนูไหม
คิดถึง
มีคนเอาเท่ากับแปดนู่นนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลิกค่ะ โอ้เลิกแล้ว
มีคนเอฟเท่ากับจำนวนเลย
ทำไมไปไปนานจังเลยหนูคิดถึงพี่นะ
เฮ้ยเพิ่งเลิก
ทำไมพี่ไปนานจัง
แล้วใครมีลูกน้อยนะเขาชอบมากเลยนะอันนี้
ได้เหรอ
นานมากเลยหนูคิดถึงพี่ผมทำงานหาเงินให้เราเต็มไปหมดเลยพี่
นะเด็กน้อยนะ พวงกุญแจเลยนะ
ทำไมปู่ไม่ช่วยเลย
พี่นนท์ไม่ช่วยอะไรหนูเลยพี่พีทแย่มากเลยพี่นนท์ไม่ดีเลย
เห็นไหมบูสอง มีนะคะมันจะมีมีอยู่นะคะบูสวน
พี่นนท์พี่เก่งหนีแล้วพี่พีท
เขาไปขายของก่อนน่ารัก
ไปไหน
เก่งอาย เก่งเขิน
น่ารักจัง
พี่พีทพี่นนท์พี่เก่งไปไหน
คนหนูไม่ขาย
ฮะ
ไปทำไมอ่ะ
ใครจะเอานะคะ บี แปดศูนย์หก นะคะ บี แปดศูนย์หกนะคะ
ทำไมฟ้าต้องทำหน้าจริงจังแบบนั้น
หวานมาก
อยากกลับบ้านแล้ว
น่ารัก
รอเขานานไหม
นานมากเลยเสียใจมาก
หวานทุกวัน
พี่เสียมุมเสียใจ
เอาแบตจุ่มดับไปแล้ว
น่ารักจัง
ชาร์จแบตก่อน
เติมเต็มความรักกันนะคะจุ่มขายแทนเอง
ของหนูเต็มแล้ว
เดี๋ยวให้จุ่มขายโว้ยพี่พี่อยากหอมบุกมา
เอาว่า
แบตดับไปแล้วตอนนี้ขอ ชาร์จแบต
เดี๋ยวมาช่วยขายนะครับ
จุ่มไม่ได้สนใจนะใครจะรักกันหรือว่าอะไร
เอาไปมาข้างบน
คือจุ่มก็คือขายอย่างเดียวแล้วก็ตอนวันนี้เราไม่เอาชุดนอนชินนามอนโรไปหรอ
นอนในตำนาน
อ่ะมีห้าสิบอันโคตรน่ารัก
น่ารักมากอันนี้
โคตรน่าอุ้ยอันนี้น่ารัก
น่ารักทุกอันเขาทำ
เราควรเก็บอันนึงปะวะ